สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณน้าสวัสดีค่ะ
อันนี้คือคุณพ่อค้าของเราเองนะคะรบกวนแนะนำตัวให้ชาวไทยรู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมนัทครับเป็นเจ้าของร้านเอ่อวังหลังเบเกอรี่ครับ
อยากมาหาได้ถามได้รู้เรื่องราวชีวิต ไม่พบ
วังหลังเบเกอรี่จริงๆเราได้ยินชื่อมันแบบนานมากจริงมันเปิดมา
ที่นี่ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วครับ
ก็เหรอฮะอ่า
อาจจะขาดอีกสักปีน่าจะสิบเก้าประมาณ
เออสิบเก้า
ค่ะ
สิบเก้ายี่สิบปีแล้ว
คือรับกิจการต่อมาจากเอ่อ
อันของผมเป็นรุ่นที่สองครับก็คือช่วยกันดูแลผมมีพี่น้องสามคน
รุ่นที่สอง ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
ครับ
วังหลังเนี่ยจริงๆแล้วแม่คนนี้เนี่ย คุณเคยมากนะฮะ
เป็น
เหรอ
อยู่แถวนี้เหรอครับ
เออ ไม่ค่ะเวลาใช้งานอะไรนานจะบอกวังหลังแล้วกั้ง
<laughs>
วังหลังนะวังหลังไว้ทำให้ ตอนที่เริ่มเปิดร้านสมัยเมื่อแบบยี่สิบปีก่อนอะไรเงี้ยผลิตภัณฑ์มันมีเริ่มต้นด้วยอะไรอ่ะ
ครับ เอ่อ ช่วงแรกๆเนี่ยจะมีไส้หลักๆเท่านั้นเองมีประมาณสิบกว่าไส้
ฮะ
อ่ะ
อ๋ออ๋อ
ก็จะมีลูกเกดหมูหยองลมแฮมเนยสดไส้กรอกเงี้ยครับ
เหรออันนี้หลักๆแล้วเหรอ
แต่
หลักๆนะ <laughs> ห้าอย่าง
แต่ก็คือขนมปังพวกนี้ไม่ได้มีพวกเค้กพวกอะไรอย่างนี้เท่าไหร่
ไม่มีครับผมผมจะเน้นทำแต่
อ่ะ อ๋อเน้น
เออ
ขนมปังอย่างเดียวเลย
ขนมปังอย่างเดียว
ใช่
ก็คือ
แล้วสมัยก่อนขายดีไหม
เอ่อไม่ถึงขนาดนี้ครับมันคือมันก็มันก็ดีเรื่อยๆตาม
อ่ะ
เขาเรียกว่าตามผู้คนที่มาเที่ยวมาเดินเล่นมาเยอะขึ้น
เออ เออเออก็ค่อยๆบอกต่อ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 กันไปอย่างนี้
ใช่ใช่คือชื่อเสียงมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เออ ความความเก๋อย่างหนึ่งของการทำเบเกอรี่นะ
นั่นคือ
ถ้าผู้ชายทำเบเกอรี่นะจะดูน่าเอ็นดูนะ
อ๋อ
จะดูหล่อนะแต่พอกระเทยทำนะจะถูกด่าในไม่จริต
ใช่
<laughs> ไม่ก็น่ารักออกนะมันก็เดี๋ยวนี้
เอ้ยหมายถึงการทำเบเกอรี่แล้วไม่ได้หมายถึงแบบตัวหรือว่าอะไรแบบนี้เลย
ชื่อป้ากันซีหรือเปล่าเนี่ย อ่ะขายดีอย่างนี้แสดงว่าเออเบเกอรี่ที่ร้านเรามันต้องมีความ โดดเด่น
อ่า
ครับ
หรือแตกต่างจากที่อื่นๆ
ของที่
ค่ะ
เออใช่
ร้านก็ จะจะใช้ก็คือไม่ห่วงวัตถุดิบ
อ่า
ก็จะใช้ของ
ก็คือยีสต์ใช้ครั้งละหนึ่ง
ไม่ใช่
หนึ่งขวด
กิโลกรัม
<laughs> ใช้เยอะไม่ได้
ยีสต์ใช้ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขนมปังมันฝ่อครับหมายถึงว่า อย่างเช่นเนยสดหรือว่าพวก
เออฮะฮะ
พวกวัตถุดิบอื่นๆอะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ
ก็จะใส่ให้เต็มที่
เออก็ไม่ได้จะอะไรนะเธอดูไส้กรอกเลยดิ
เป็นชิ้นๆใช่ไหมชิ้นใหญ่
โอ้เป็นต่อนนะเรียกว่าเป็นต่อนนะยะรอด
ก็จะเป็นไส้กับเอ่อเนื้อขนมปังมากกว่าครับที่ที่ที่ผมมองออกนะว่าว่ามันเป็นจุดเด่นของ
เออ อืมอืม
ๆค่ะ
ที่ร้าน
อันไหนขายดีสุด
จะเป็นไส้รวมแฮมแล้วก็ หมูหยองลูกเกดเนยสดครับ
อ๋อเหรอรวมแฮมนั้นมันรวมกับอะไรฮะ
มันจะมีแฮมหมูหยองไส้กรอก
อ๋อเหรอ
อ๋อหลายอย่างอยู่ในนั้น
ใช่อ๋อ
เคยเจอลูกค้าแปลกๆไหมเคยไห่มประสบการณ์แปลกๆเกี่ยวกับการขายของ
ใช
แปลกๆก็อาจจะมีนิดหน่อยครับที่แบบเหมือนกับว่าซื้อแล้วก็อาจจะไม่พอใจเรื่อง เรื่องมันมัน มันบี้มันบี้อะครับจากชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะหดเหลือชิ้นเล็กหน่อย
ฮะ
อ๋อพอออกมาจาก
เพราะว่ามันเพิ่งออกจากเตาอะไรเงี้
อ่ะ
อ๋อ
ยฮะ
เราใส่ถุงแล้วจะอบนิด
มันก็จะฟู
ใช่ใ
นึงอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า
ช่ต้องถ้าถ้าอย่างนั้นก็ต้องบอกก่อนว่า บอกลูกค้าก่อนว่ามันจะหดหน่อยนะอะไรเงี้ย
ค่ะ นั่นก็แนะนำให้ซื้อสองชิ้นไปเลยเพราะว่าใส่ถุงแล้วมันจะได้แบบปึ๊บเหลือแบบ
อ่าอ่าอ่า ก็มาต่อกันอย่างเงี้ยเหรอ
ต่อกันเหลือชิ้นเดียว
ต้องรอให้มันเย็นหน่อยครับ
เออต้องก่อน
อ่ะลูกค้าสายแปลกแบบสายบ่นมาแล้วแบบสายแปลกประเภทแบบ ไม่ไม่ได้ชอบขนมปังอย่างเดียวอะไรเงี้ยเออมาซื้อเพราะได้จะได้มาเจอเราทุกวันอะไร
เออ
ก็ก็
อย่างเงี้ย
ก็มีบ้างแต่ผมอ่ะ
เนอะ
ผมไม่ได้อยู่ร้านทุกวันครับบางทีก็อาจจะไปข้างนอกบ้างอะไรบ้าง
อ่าอ่า
ค่ะ
ก็ส่วนมากก็จะดูภาพรวมใหญ่ๆแล้วก็ มีเวลาว่างก็จะมามาช่วยยืน
แต่
อ่า
ขายบ้าง
สังเกตไหมว่าสมมติถ้าเรามาวันไหนก็จะมีโอ้ยคนนี้เดินมาซื้ออีกแล้วอะไร
เออ ดูแน่นขนาดเชียวเลย
มีบ้างขาประจำก็มีบ้าง
หรอ
ค่ะ
เขาว่าเขามักจะมาทำอะไรแบบเออพฤติกรรมของแบบ
ไม่ค่อย
สาวช่างแอลแถวนี้เป็นยังไง
<laughs> ไม่ค่อยมีแบบนั้นหรอกครับอยากอยากเจอเหมือนกันนะอยากเจอเหมือนกัน
หรอ อ่ะงั้นก็รีบมากันซะ
เออ ใช่บุรุษพยาบาลจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
แล้วเคยมีเอ่อคนไข้จากศิริราชเดินเอ่อหอบน้ำเกลือลงมาซื้ออย่างเงี้ย
คนไข้เหรอครับก็ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าเหมือนกับว่าเพิ่งหายไข้หรือว่าก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
เออเออ
ก็จะมีญาติมีอะไรเงี้ยมามาซื้อ
อ๋อก็ก็
ก็อยากจะท
ให้อะไรเงี้ยอยู่
อ่
านเออ
แล้ว
า
ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราขายใกล้โรงพยาบาลอย่างนี้เราควรจะ
ใช่
อ๋อ
ปรับสูตรนิดนึงให้มันเข้ากับพวกคนไข้เป็นขนมปังยาพาราเซตามอลยัดยัดยาไว้
ใช่ เออเออ
ก็อันนี้ขมเลย
ค่ะ แล้วก็ให้คุณเขากิน
ไม่ ยายาเขามีอยู่แล้ว
เออ
มันจะเป็นอาหารที่เออคนไข้ขนมขนมปังไส้โจ๊ก
ที่ที่เจริญอาหารดีกว่าเนาะ
เอออะไรอย่างนั้น
หรือขนมปังไส้ข้าวต้มหมูอย่างเงี้ย
เออจะได้กินได้คล่อง
อ๋อ สิ่งที่ต้องถามต้องถามเรื่องอย่างงี้ถามอันนี้แต่มีตีตาเนี่ยมันจะจบยังไงอ่ะ
ครับ อยากให้ spoil เหรอ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
ไปอ่านก็ได้นะคะอ่ะถ้าจะมา เยี่ยมเยียนซื้อขนมปังไป
<laughs> ครับ
อ่ามายังไงได้
ถ้ามาทางเรือก็เอ่อนั่งรถมาลงที่สนามหลวงแล้วก็เดินมาขึ้นตรงท่าพระจันทร์กับท่าช้างได้ครับ
ค่ะ ค่ะถ้า
ค่ะ
ลงท่า
เกิดว่ามารถนะฮะ
มารถก็ มาลงตรงสี่แยกศรีราชได้เลยครับ
อ๋อโอเคถ้ามาทางเฮลิคอปเตอร์
ค่ะ
เกิดทางเออสกายรีพอร์ตช่องสามเขาแบบอยากจะซื้อบ้างจอดจอดลงโรงพยาบาลได้
แล้วก็หยอดตังลงมา
อันอันอันนี้อันนี้เคลียร์กันเองเลยครับ
แล้วก็หยิบขนมปังขึ้นไป อ่ะทานขนมปังนะคะจะมีสิ่งสกปรกติดตามร่องเหงือกร่องฟันอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเรามี
ใช่
gift set นะคะจากแปรงสีฟันซิสเตม a มอบ
อ่า
ค่ะ
ให้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแปรงสีฟันซิสเตม a นะคะขนแปรงพลังสปริงดีดเด้งไม่เหมือนใครนะคะซอกซอนสะอาดลึกถึงร่องเหงือกค่ะ
ค่ะ